สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็กำลังทอดแซลมอนนะคะ ให้น้อง Felix นะคะ ตื่นแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงแล้วนะคะหกโมงสี่สิบนาทีนะคะ จะทอดแซลมอนนะคะ ให้น้องกินข้าวเช้าค่ะ น้อง Felix ทำอะไรครับลูก น้องก็จะรื้อจานชามนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปใส่ในตู้อีกครั้งหนึ่ง น้องก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะ
Ja, super.
จะเอาจานชามให้กับป๊าป๊าแล้วก็
Du dann schon durch, okay?
แล้วก็เอาใส่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
Hey.
นะคะน้องทำ
Hier, hier. Genau. Also komm hier. Felix. Hier. Ja. Ja, genau. Super. Und den hier? Den hier auch da rein.
เก่ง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  แม่จะต้องทอดปลานะคะ
Yeah.
ให้น้องนะคะ
Will er raus? Warum?
แต่ละวันนะคะ น้อง Felix แล้วก็ป๊าป๊านะคะ ก็จะ เล่นกันแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ระวังใส่หัวป๊าป๊าแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ให้จับแล้วนะคะ เพราะว่าเดินได้แล้วนะคะ ก็จะไม่ให้จับจะชอบเดิน ไม่ทำหน้าไม่ทำหน้า ต้องใส่มือกินแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้องกินแบบนี้แบบลูกทุ่งเลยค่ะ น้องแบบว่าจะได้กินแบบ นะคะ น้องจะชอบกินแบบนี้นะคะ น้องจะชอบกินแบบนี้นะคะ ใส่มือนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าถ้านั่งกินบนโต๊ะน้องจะไม่ชอบกินนะคะ น้องจะชอบเล่นอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ป้อนข้าวน้องก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องใส่มือแล้วก็ป้อนใส่ปากน้องนะคะ ครับอ่ะแซลมอน นี่นะคะ ต้องกินอย่างนี้นะคะ